สวัสดีครับพี่น้อง ตัวไม่ออกจากรังครับเห็นรังแล้ว ดอกสาบเสือก็มีครับ ข้างบนนั่น หอมขอบ ดอกสาบเสือ ดอกยูคาก็มี ตัวผึ้งไม่ออกจากรังครับ มีน้ำหรือมันว่าไม่มีน้ำดูสภาพอากาศด้วยครับดูดูดอกไม้ด้วยดูสองอย่างสามอย่างควบคู่กันไป อากาศหนาวผึ้งไม่ออกจากรังครับ เดี๋ยวจะทำครบ รอหมวกครับวันนี้เดี๋ยวเขามาส่งหมวกไม่ไกลบ้านแล้วครับ หมวกตีผึ้งครับดวงตาเขา เราอันตรายครับ จะเป็นยาครับยาแห้ง ใบไม้สดใบไม้อะไรก็ได้ครับ เดี๋ยวหมวกมาเราก็ตีกันเลยลุยกันเลย พื้นที่ตรงนี้พอรุ่นอยู่แล้วครับน้ำ น้ำผึ้ง แต่พื้นที่อื่นถ้าหากว่าดอกไม้อยู่ไกลรัง ไม่ค่อยมีน้ำครับ แล้วก็อยู่สภาพอากาศด้วย ผึ้งจะหากินไม่ค่อยไกลรังหรอกครับ อากาศมันหนาว ช่วงนี้อากาศหนาวก็จะมีน้ำเป็นบางพื้นที่นะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีถูกรัง รังนี้ก็พอรุ่นครับมันต่ำ เดี๋ยวทำโคบกันครับ ดอกไม้อย่างเยอะ นี่ครับรัง เสียงรถมาแล้ว หมวกมาแล้ว ทำต่ำครับ ตีรอรุ่นน้ำเลย ถ้าสูงๆก็จะโคบใหญ่กว่านี้สักหน่อย เสียงหมวกมาแล้วครับ ลืมหมวกครับนานๆหลายวันตีต้องลืมอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ไปเอาหมวก โอเคหมวกมาแล้ว ลุย ต้องลืมอะไรสักอย่างหนึ่งนานๆได้ตีผึ่ง บางวันก็ลืมมีด โอ้ยังใหม่อยู่หรือเปล่าโอ้ พอรุ่นน้ำอยู่อ้าวเต็ม มีน้ำอยู่ ขอแต่น้ำครับโอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โอเคตั้งกล้องครับ โดนควนมากไม่ได้ครับ โอเคลุยเลย ต้องตีบ่อยๆครับจะได้ไม่ลืม ถุงใหม่ครับพี่น้องมึกถุงใหม่ เดี๋ยวไม่ลืมถุง อ่าอ่าอ่าช้าไม่ได้แล้ว <laughs> จะดูดแล้ว อยู่ต่อแน่นอนครับ อยู่ที่ใครจะเห็นหรือเปล่า เกสร เกสรน้อยครับ โอเคไปครับหลังแมวครับพี่น้อง อยู่ต่อครับ อากาศหนาวไม่ค่อยย้ายรังบ่อยหรอก ไป รู้สึกว่าจะเห็นตัว ตัวนกครับคอยกินตัวผึ้งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปดู มาลังที่สองครับ อยู่ข้างทางครับนี่เจอรถไปก็ทาง ลังเกได้ยังไงครับ โอ้ ลังเกกลางเลยลังไม่ได้เลยครับ ได้แต่น้ำครับฝั่งนี้น้ำสวยเลยครับ ครับ โอ้โหข้างทางมองมาก็ทางเลยครับ ต่างกล่องสักครู่ครับ น้ำสวยเลย เอาออกมากไม่ได้ครับเดี๋ยวผึ้งจะไม่อยู่ มุดแดงมุดเข้าไปในคอ โอ้น้ำสวย โอ้โหน้ำถึงนี่เลย โอ้โหเอาเหลียวเปี้ยวไปแล้วครับ เออนะ เออ เหลียวไปเหรอ โอ้ หน้าหนาวกับเหลียวอีกลังนี่ โอเคลังแมวครับ ถุงใหม่โอ้สามรอบสี่รอบไปเลย ถุงใหม่ครับพี่น้องมึกถุงใหม่ ก่อนหัวหน้าไปสักเกือบโลเนี่ยครับโลหนึ่งเนี่ย ประมาณโล ไม่ขาดโล อุ้ยควัน ควันก็เยอะ ก้อนสวยเลย ปึ๊บ สวยจริง โอ้โห วุบโอ้โห นะครับก้อนหัวน้ำครับสวยๆเลยครับ ไปครับลังไม่เอา ลังไม่เอาแก่แล้ว ทางทางแก่เฉย เดินทางต่อครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆไปเนี่ย ได้ออก นานๆได้ออก สักครั้งหนึ่ง มาตรงนี้สองลังครับ ต้นนี้ลังหนึ่งครับลังเท่ากันเนี่ยลังใหญ่ ต้นพวงนู่นบนยอด อีกลังหนึ่ง นี่ก็ลังใหญ่ครับ เท่ากันประมาณเท่ากันครับ ไม่ได้ถอยมาเยก โอ้ครับ เดี๋ยวปีนครับ ต้นนู้นก็ต้องใช้ถอยแต่ไม่ได้เอาถอยมาอีก โอ้ยแย่เลย อืม รังใหญ่รอรุ่นครับ น่าจะอยู่ตรงดอกงิ้วครับตรงนี้ไม่มีดอกงิ้วครับ อีกไกลเลย กิโลสองกิโลนั่นแหละนานี่คงจะไม่ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันครับพี่น้องอีกสักครู่ สองลังเลยวันนี้ ขอสองลังนี่ก็พอแล้วครับจบคลิปเลย เดี๋ยวเจอกันครับพี่น้องอีกสักครู่ โอเคจุดครบแล้วครับแต่ว่าผึ้งยังไม่โดนควนครับ ออกแล้ว ใส่ความชื้นในรังครับ แต่ว่าผึ้ง ยังไม่โดนควน อ่ะลุยเลย เอารังนี้ก่อนครับมันสูง ยอดพ่วง เพื่อว่า มีแรงแล้วก็ เอานั่นก่อน ช่วงนี้ยังมันมีแรงอยู่ โอ้ย โดน โดนสอง แตกสอง โอ้เขาจั่ว เห็นลังแล้ว โดนสองครับ เอาเล็กน้อยออกก่อน โอ้ โห น้ำ ใช้ได้อยู่ แต่ก็ไม่สมรัง เกือบจะมีสองก้อนไปครับนี่ก้อนหนึ่ง อีกด้านหนึ่ง อ่าสวยเลยหัวน้ำ อ่า โอ้ลังเต็มพอดี ตั้งกล้องครับพี่น้องอีกสักครู่ โอเค ลุยเลย สวยเลย เฮ้ย นี่ เอาผึ่งเข้าหมวกแดงไง เอ๊ะ มาได้ยังไง ขบตู้ลมเดี๋ยวจะมดก่อนลงครับ เออ ถุงใหม่ครับพี่น้องมึกถุงใหม่ ลังแก่เราก็ไม่เอาเราเอาแต่ลังสวยๆ โดนไปสองแม่ครับ ช่วงจังหวะผึ่งออก ไล่ความชื้นในรัง เออเกสรเหลวหรือเปล่าเนี่ยอ้าวรังนี่เหนียว เกสร เกสร โชบโอ้โหฝั่งนี้มีน้ำครับ นี่ครับ เสียดายครับเสียดาย หายาก ได้เสียดาย อ่ะ ซึบ ซึบ อืม อ้าวตัวอยู่ฝั่งไหนล่ะ มองไม่เห็นสงสัยอยู่ฝั่งนู้น อืม เออไม่สมรังแต่ก็ได้อยู่ ว้าว ลัง ต้องโยงเชือกลงครับ ถ่วงน้ำหนัก ตัวเรา คงจะไม่ถึงพื้นนะครับ ลังขอครับพี่น้องสวยสวย ลังสองชิ้น อืม อึ๊บ ลังสองชิ้น โอ้โห ยาวๆกันไปเลย ชอบ ว้ายสวย อีกชิ้นหนึ่ง ลังกำลังเต็ม ฟึบโอ้โหสวยๆครับไปครับไปอีกต้นหนึ่ง ไปอีกลังครับพี่น้องยังไม่ถึงต้นที่รีวิวให้ดูเลย ต้นนี้ อยู่ไกลกันครับ มองไม่เห็นกับเพิ่งเห็นมาครู่นี่ครับ ขึ้นมาเลย อ่าสวยเลย เอากล่องสักครู่ โอเคลุย อ่ะนี่ เยอะจริงๆอยู่ใกล้กันกับสามลังใหญ่ๆเลย ลังนี้มาทีหลัง ใหม่ครับพี่น้องเลือกถุงใหม่ ใหญ่ๆกันไปเลย อยู่กับต้นมันข้างหลังอีกแต่ต้นมันไม่ทายหรอกครับ ตั้งแต่ ขนาดถาดเนี่ย ขนาดนั่นแหละ แต่ไม่ได้ทายแล้ว มองไม่เห็นเว้ยนี่ มองเห็นเกสร อู้เกสร เกสรเยอะ อืม เกสรดู อือ เอาบังไว้ก่อนอือ เอา โอ้ยอืม กิ่งใหม่ ได้แล้ว โอเค สวยอยู่ เออ สวยอยู่ จึ๊ก ขี้ผึ้ง ทำหนูครับ ไปลงสวยๆครับ โอเค หลังสุดท้ายที่รีวิวให้ดูครับ ยานแล้ว ครบต้องบังหนาไปเลย โอ้ยังใหญ่ เออ หลังนี้ที่รีวิวได้มาสักที <laughs> มัวแต่ เก็บ ลังสูงก่อน อือยังใหญ่ โอ้โหมารุ่นเดียวกันโอ้ยหัวน้ำ ไม่สมลังเลย โอ้ลังอย่างใหญ่ โอ้ เออ โอ้สองลังต้นพวงน้ำดีกว่า ตรงนี้หนาวหรือเปล่า มันทึบครับ หาที่ตั้งกล้องครับพี่น้องอีกสักครู่ โอเคลุย โอ้โห มันน้ำมาถึงนี่ครับด้านนี้ เรียกว่ามันชนลัง ปาดยากแล้ว ถุงใหม่ครับพี่น้องมึกถุงใหม่ เอ๊ะปาดไงดีอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว ปาดนี่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ปาดไปถุง แล้วก็ไปเอาครึ่งหนึ่งด้านนู้น โอ้ มาไล่เลี่ยกันกับสามลัง ติดกันเลย ดูก่อน ปึ๊บ วางไว้ เอานี่ครึ่งหนึ่ง เอาออกไปก่อน เออ โอ้ตรงนี้น้ำโจกเลย เอาพอแล้ว เหนียวแล้ว เหลืออยู่ ตรงนี้เป็นหัวหน้าครับ ก็ไหลเหลวเลย ตั้งนี่ แปลก รังใหญ่จริงๆ ขี้ผึ้ง อืม ขี้ผึ้งเยอะเลย นี่ ชิ้น จับเข้ามา ชิ้นหนึ่ง โอ้โหไปครับ สวยๆเลย หลังนี้น้ำน้อยก็ถูกลังครับต้นมันน้ำดีกว่าครับเมื่อครูนี่ ผมไม่ได้ถ่าย เห็นว่าลังเล็ก ลังใหญ่ก็ว่าน้ำสวยเลยไม่สวยเท่าต้นมันครับ โอเคครับพี่น้องจบคลิปครับ ทั้งหมดเจ็ดลังครับถ่ายไปสามตรงนี้สาม ถ่ายไปห้าลังครับ ไม่ได้ถ่ายอยู่หนึ่งสองสองลังครับไม่ได้ถ่ายสองลัง นี่ครับหัวหน้าสวยๆมีลังเดียวครับ เดี๋ยวดูครับหลิวเลยครับ ลังนี่ลังล่างไม่ได้เอามาเออลังแกะไม่ได้เอามาครับ หัวหน้า น้ำสวยอยู่ ต้นมันสวยกว่าครับลังสุดท้ายไม่สวย <laughs> หัวหน้ำหน่อยเดียว ลังครับ แต่จะลังขาวๆครับ หัวหน้ำพึ่งพึ่งมิ่มครับ ลังล่าง มีน้ำครับ โลนตะกาแล้วครับ เกสรโอ้โหเป็นนักเกสรครับ <laughs> เกสรต้องแยกครับ เกสรอย่าให้ปน ได้อยู่ครับวันนี้ก็สี่ไม่ห้าไม่สี่ก็ห้าขวด จัดหนักเลยครับวันนี้หยุดหลายวัน ไม่คิดว่าจะจัดหนัก <laughs> คิดว่า คนอื่นเอาหมดแล้ว ผึ่งลงครับช่วงตรงนี้ น่าจะลงดอกงิ้วครับถ้าลงดอกงิ้วผมน้ำผึ้งผมเอากลับไม่ไหวแน่นอนครับเจ็ดลังนี่ ได้น้ำครับแต่ก็พอได้สี่ขวดห้าขวด ติดธุระครับไม่ได้ออกหลายวันละ นี่ก็เพิ่งมาออกมาก็ จัดหนักสักวันครับ พอกับพี่น้องกลับบ้านเจ็ดลัง ถ่ายห้า กลับบ้านครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ